5 6 7 2มา2 3 4 5 6 7ขึ้นมา6 4 5 6 7แขนตรงแขนตรง2 3 4 5 6 7 8ลงมา เริ่ม4 5 6 7 8เอาโยกโยก1 2 3 4 5 6ตั้งมา4 5 6 7หน้ามา
ปวดร้าวในตัว
5 6 7ข้างมา
น้อง ที่เคยสัญญา
5 5 6 7 1
แล้วทำไมไม่
5 6 7 8ค่ะขึ้นบน
รำเพอหัว
เร็ว4 5 6 7 8เอาขึ้นมา2 3 4 5 6 7ลงมา รีเจนมาเลย5 6 7หลังมือน่ะ2 3 4 5 6 7ยกแขนขึ้น3 4 5 6 7หลังมา
น้ำตาไหลอาบดินลง
เสียงตะคุ่มตะคุ่ม5 6 7โยก
ดงพง
5 4 5 6 7 8ยกแขนขึ้น หลังตัวตรง ย่อลงย่อลง1 2 3 4 5 6 7 8ชิดขึ้นมาเป็น
อายเอ้ยทำมัน
3 4 5 6 7 8อ่ะสูดลมเข้า มา อาจารย์สู้2แล้ว3 4 5 6 7ข้างหน้า4 5 6 7 8ข้างหน้า เท่าไหร่6 7 8อ่ะ ตามเลย4 5 6 7 8ก็ แขนตรงแขนตรง4 5 6 7 8ข้อมือ5 6 7เอาจิกปลายนิ้วมือนะคะใครที่นิ้วมือชาเอาเล็บจิกปลายนิ้วมือ5 6 7 8เอาสูดลมเข้า6 5 6 7ย่อลง1 2 3 4 5 6 7 8 เก่งมากอ่ะ
ไปกับผัวที่เมา
เร็ว
ตัวอายเขา
สี่ห้าหกเจ็ดเข้ามาหนึ่ง
ก็ไม่ไหวเพราะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะสองมา สองเร็วสามเร็วสี่ ห้า อ่ะรีเจนเต้นเลยรีเจนเลย อ่ะเต้นให้ทั่วไม่ใช่